นะครับรวมไปถึงเจ้าตัวโทเค็นนะครับให้ drop ตามปกติแล้วนะครับ เอาเลยครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีชาวกันเลน่า Free Fire ที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมชอบ 1998 สวัสดีเยเกมมาดัฟเกอร์กับพี่แนกคนดีกูเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปนะครับในส่วนของวิธีการหาโทเค็นใหม่นะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของเจ้าโทเค็นแรกชุดฟรีนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง GM ได้อัปเดตในส่วนของตัวกิจกรรมนะครับรวมไปถึงเจ้าตัวโทเค็นนะครับให้ drop ตามปกติแล้วนะครับจากที่มัน bug เนาะแล้วก็มีน้องๆหลายคนบอกกันมาว่ามันหาค่อนข้างที่จะยากนะครับตอนนี้ทาง GM ได้แก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะในส่วนแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมที่เขาได้อัพเข้ามานะครับผมในส่วนของ patch นี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของการอัพขึ้นมานะครับในส่วนของวิธีการหาเจ้าโทเค็นเชียร์นั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับโทเค็นเชียร์นะครับตอนนี้หลักๆนะครับภารกิจมีด้วยกันทั้งหมด 2 อย่างนะครับก็คือโหมดปกตินะครับผมรวมไปถึงโหมด 4vs 4 นั่นเองเดี๋ยวเราจะพูดในส่วนของโหมดปกติกันก่อนนะครับก็คือลงเล่นตั้งแต่ 1 เกมเนี่ยรับไปเลยนะครับในส่วนของโทเค็น2 ชิ้นนะครับผมแล้วก็ 2 เกมรับไปอีก 2 ชิ้น 3 เกมนะครับ2 ชิ้น 4 เกมนะครับ2 ชิ้น 5 เกมอีก 2 ชิ้นนะครับ6 เกม 2 ชิ้น 7 เกม 2 ชิ้นนะครับ8 เกม 2 ชิ้น 9 เกม 2 ชิ้น 10 เกม 2 ชิ้นนะครับในส่วนนี้ก็คือกิจกรรมเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 นะครับผมเนาะแล้วก็ไปจนถึงนะครับในส่วนของวันที่ 16 เดือน 4 เลยแต่จริงๆกิจกรรมมันเพิ่งอัปเดตนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวสำหรับเจ้า 4vs 4 นะครับผมก็ตอนนี้ก็อัปเดตแล้วนะครับจากที่เราเล่นแล้วมันไม่ drop ท้ายเกมหรือว่าไม่ drop ในกล่องศพนะครับตอนนี้นะครับก็คือภารกิจเขาก็คือ ลงเล่นตั้งแต่ 1 เกม 2 เกม 3 เกม 4 เกม ไปจนถึง 10 เกมเหมือนกันนะครับรับไปเลยอย่างละ2โทเค็นนะครับรวมด้วยกันทั้งหมดถ้าน้องๆเนี่ยทำทุกวันนะครับผมเนาะอย่างละ 10 อย่างละ 10นะครับน้องๆก็จะได้ประมาณวันละ 20นะครับรวม 2 อันก็ประมาณ 40 โทเค็นเชียร์แล้วนะครับก็บอกเลยว่าวันหนึ่ง40 ชิ้นเนี่ยไม่ธรรมดานะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยน้องๆก็จะได้นะครับในส่วนของเจ้าโทเค็น เพื่อไปแลกในส่วนของชุด BTS ฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปกดรับกันสักนิดหนึ่งแล้วกันโหมดเนี่ยถ้าพี่ไม่แน่ใจนะครับผมมองน่าจะเป็นในส่วนของโหมดตัวนี้นะน่าจะเป็นโหมดหมาป่าเดียวดายซะมากกว่าไม่ใช่โหมดทั่วไปนะครับเนาะในส่วนของเจ้าตัวภารกิจตัวแรกนะที่พี่ได้พูดไปนั่นเองนะน่าจะเป็นในส่วนของเจ้าโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับผมไม่ใช่โหมดทั่วไปเพราะว่าพี่เนี่ยได้ลงไปเล่นแล้วแหละสำหรับ1เกมนะแต่ยังไม่ได้อัพนะหรือว่า drop นั่นเองแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับขอพูดถึงเลยละกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของการ drop ตามแผนที่กันบ้างว่าแผนที่ตอนนี้เนี่ยการ drop เป็นยังไง drop ปกติหรือเปล่านะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเวลาเล่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมเนาะในส่วนของการ drop ในแผนที่นะครับผมเนาะ เอาเลยครับผมสำหรับการ drop ตามแผนที่นะครับผมพี่ก็ได้ลงในส่วนของโหมดทั่วไปตามปกติเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะมี drop หรือเปล่านะครับน้องๆเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับจากปกตินะครับที่หากันแทบไม่ค่อยได้เลยนะครับในเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีให้เราแล้วหรือยังนะครับผมเนาะอันนี้ก็มาบริเวณโรงสีเลยนะครับจากปกตินะบริเวณโรงสีเนี่ยพี่บอกก่อนเลยของค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเนาะอันนี้ก็ลงที่บริเวณโรงสีนะครับจากการที่ drop เนี่ยจากที่แบบมีกิจกรรมต่างๆนานาเข้ามานะครับก็จะ drop ส่วนนี้เยอะที่สุดนี่เปิดมาได้นะครับรับมาเลย1ชิ้นนะครับสำหรับโรงสีนะตานี้ก็ถือว่าพี่โชคดีนะเพราะว่ามันไม่มีคนลงด้วยนะครับนี่เจออีก1ชิ้นนะครับผมเนาะบางชิ้นเนี่ยมันก็ drop ถึง2ชิ้นนะครับเนาะแต่พี่เจอมากสุดเนี่ยมันคือ2ชิ้นนะครับน้องๆคนไหนเจอมากสุดกี่ชิ้นอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับนี่แล้วก็มาบริเวณพีอีกนิดนึงพี่ก็เจออีกนะครับผมรวมสรุปนะครับผมตาเดียวพี่เล่นแป๊บเดียวนะครับรับไปเลย6ชิ้นนะครับน้องๆคนไหนมีบริเวณที่ drop โทเค็นเชียร์มากที่สุดสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับว่าตรงไหนเนี่ยเขา drop กันนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ตรงไหนที่มันไม่ค่อย drop สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไปหากันนั่นเองนะครับผมเนาะเอาละสำหรับเจ้าตัวการหาโทเค็นในเกมก็ตอนนี้ปรับมาเป็นปกติแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการหาโทเค็นนะครับผมสำหรับโทเค็นตัวนี้เลยสำหรับเจ้าโทเค็นตัวใหม่นะครับที่เป็นโทเค็นตัวนี้ bts ตัวนี้นะครับเพื่อแลกนั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับวิธีการหาเนี่ยตามที่เขาบอกเลยนะครับก็จะได้จากแต่สีเชียร์สีเชียร์ก็คือกิจกรรมนะครับพี่พูดไปหลายคลิปมากนะครับสำหรับสีเชียร์เนี่ยก็คือมันจะเป็นในส่วนของกิจกรรมของสายฟรีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตัวของสายฟรีสีเชียร์อันแรกกันก่อนนะครับให้น้องๆคลิกมาที่สีเชียร์ได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้น้องๆสะสมโทเค็นเจ้าตัวนี้แล้วก็โบกไปเลยนะครับผมโบกไปเลยเพื่อให้ได้การ์ดนั่นเองนี่มันจะเป็นการ์ดตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดแต่ละสีนะครับผมเนาะน้องๆต้องสะสมก็เรียกอะไรสะสมการ์ดไปก่อนนะครับสะสมการ์ดแล้วทำยังไงต่อครับพี่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตหมุนไปให้หมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีนี่ได้มาอีก1ชิ้นนะครับผมนี่เราต้องสะสมเจ้าการ์ดสีต่างๆให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะโอเคอันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเจ้าโทเค็นที่พี่หามานะโทเค็นเชียร์6ชิ้นนะครับผมนี่หลังจากนั้นนะครับน้องๆจะได้การ์ดนะครับผมน้องก็กดการ์ดเชียร์ได้เลยหลังจากนั้นมันจะมีสะสมนะครับให้ครบ10นะครับผมนี่เห็นไหม ก็จะมีตั้งแต่สีเขียวสีทองสีดำสีม่วงสีน้ำเงินสีชมพูแล้วก็การ์ดสีฟ้านะครับถ้าน้องๆสะสมครบ10นะครับมันจะสามารถรับของรางวัลเจ้าตัวนี้ได้แล้วแต่นะครับแต่ละสีเนี่ยของรางวัลจะไม่เหมือนกันนะครับสามารถรับได้หมดเลยสำหรับของรางวัลตัวนี้นะเห็นไหมเนี่ยก็คือมันแจกของค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับผมนี่รับฟรีหมดเลยนะครับได้หมดทุกชิ้นหลังจากนั้นนะครับเมื่อน้องๆเนี่ยปลดล็อกทั้ง7เสร็จนะครับก็จะมีของรางวัลพิเศษตามตรงนี้ด้วยแล้วก็จะได้รับในส่วนของนี่เลยมันเป็นในส่วนของโทเค็นนะครับ bts เพื่อไปแลกในส่วนของชุดฟรี สำหรับชุดฟรีนะครับผมน้องๆได้มาปุ๊บเนี่ยสำหรับน้องๆได้โทเค็นตัวนี้นะครับสามารถไปคลิกรับแฟชั่นได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นมันจะให้กดหมุนนะครับถ้าน้องมี 1 ชิ้นเนี่ยจะสามารถหมุนได้เลยนะครับแล้วมันก็จะสุ่มให้เรานะครับเนี่ยพี่ก็คือได้รับชุดสีชมพูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภารกิจต่อดีกว่าเนี่ยในส่วนของ bts มันยังมีอีกนะครับในส่วนของกิจกรรมเนี่ยมันก็มีเข้ามาใหม่กันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมนี่ก็ สำหรับอีก 2 ตัวนะครับที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเขาบอกว่าจะปลดล็อกในวันที่ 2 เดือนเมษายนนะครับแล้วก็วันที่ 10 เดือนเมษายนนั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็มารอลุ้นกันอาจจะมีกิจกรรมสายฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับที่หาโทเค็นได้นะครับผมนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรมของสายเติมนะครับเหมือนเดิมเลือกของ 2 อย่างที่ไม่ต้องการออกไปนะครับหลังจากนั้นก็กดหมุนครั้งแรก9เพชรตามปกติเลยนะครับน้องๆก็หมุนไปนะครับถ้าน้องๆได้โทเค็น bts ตัวนี้นะครับก็ไปแลกชุดได้แบบฟรีๆเลยแต่มันได้โทเค็น1ชิ้นต่อชุด1ตัวนะครับผมนอประมาณนี้เลยอันนี้ก็เป็นทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะพี่แบบอธิบายแบบจบขั้นตอนเลยนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับกิจกรรมอัปเดตใหม่นะครับก็มีเข้ามาด้วยในส่วนของ กิจกรรมของสายฟรีนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะมีในส่วนของ Lucky Royale ด้วยที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นตู้สุ่ม skin ปืนตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี่เลยสำหรับ M14 นะครับเลนรี่เพลิงนั่นเองนะครับ damage สุดร้อนแรงดังเพลิงไฟโหม กระหน่ำนั่นเองนะครับผมนอกก็ค่า stat อยู่ที่ damage บวก2แม่นยำบวก1นะครับลบ magazine นะครับผมนี่ก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับผมสำหรับสาย M14 นั่นเองนะครับผมเนาะนี่แล้วก็สำหรับกิจกรรมของสายฟรีก็จะมีเข้ามากันเร็วๆนี้นะครับสำหรับ Free Fire Pro League Season 2นะครับสำหรับไลฟ์สดวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 นะครับตั้งแต่เที่ยง 30 นะครับผมของรางวัลตามนี้เลยตามที่น้องๆได้เห็นเลยนะครับผมถ้าไลฟ์ครบ 100,000 คนทั้ง 2 วันรับไปเลยสำหรับแฟชั่นชุดนะครับฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับแบบถาวรด้วยนะครับผมแต่ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรมีของรางวัลปลอบใจกันด้วยนะครับผมก็ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะเอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีแบบนี้นั่นเองแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปตรงนี้ครับบ๊ายบาย